โอ้โห ทุกคน สีขาวๆ ที่เห็นนั่นหมอกเพเลย โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย เห็นหน่อยนิดเดียวทุกคน อู้ แลตะนู้ อู้ ลงจอกอิด ลงจอกอิด มันสุดยอดทุกคน โอ้โห ฝนกะเข้า มันสุดยอดมาก เดี๋ยว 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 อ๋อ ไม่รู้อีแลตอนใดได้เลย ไม่รู้อีเห็นตอนใดเลย ป่าบังหมดแล้ว นู่น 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 ป่าบังหมดแล้ว โอ้โห ทุกคน นั่นแหละ แล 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 หัน หมอกทั้งคนหลอกบัด ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หมอกทั้งเพเลย แล้วปาดกันพันนั้นเลยเหรอ โอ้ย ทุกคน ดูแล นู่น อู้ อู้ สวยมาก สวยจริงๆ ทุกคน เต็มเขาหมดเลย ตอนนี้ครูย๊ะอยู่ที่เขาพับพลา เขาพับพลานะคะ เป็นเขาที่เป็นแดนรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับพัทลุง พัทลุงกับตรังทุกคน เขาพับพลา โอ้โห สวยมาก สวยมาก ตอนนี้ยังอยู่ฝั่ง เข้าฝั่งตรังเลยไหม อยู่บนพับพลาอยู่เลยทุกคน ป่านั่นนะ ตรงนี้เนี่ย นี่คือต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของการที่ว่ามีป่าเยอะนะคะ จังหวัดตรังพัทลุงเนี่ย โซนเทือกเขาบรรทัดนี่ป่ายังเยอะมากทุกคน มันก็เลยยังมีบรรยากาศ เหมือนที่ครูย๊ะนำมาให้ทุกคนเห็นนะคะทุกคน โอ้ย ตื่นเต้นมาก ขี่รถบนเส้นเขาพับพลานี่มาก็ โอ้ หลายปีแล้วทุกคน แต่ไม่เคยเห็นครั้งไหนที่หมอกมากเหมือนครั้งนี้เลย คือพอเห็นปุ๊บก็ฉวยกล้องขึ้นทันทีเลยทุกคน ความที่ว่ามัน โอ้โห มันไม่เคยเห็นน่ะ ต้องบอกว่ามันไม่เคยเห็นนั่นนะ ใครที่เคยเห็นแล้วก็ถือว่าคุณโชคดีนะคะ แต่ว่าครูย๊ะนี่ไม่เคยเห็น ก็ต้องบอกว่าไม่โชคดีเนี่ย เพิ่งจะมาโชคดีได้เห็น ข้างหน้านั้นก็มันหลาวทุกคน มันหลาวนั้นไม่รู้หมอกว่าฝนว่าเมฆแล้ว ตอนนี้มึนหมดแล้ว โอ้ย น่าว่าหมอกบางนะ หมอกไหมปะนั้น
น่าว่าเปียก
น่าว่าเปียก <laughs> น่าว่าเปียกเสียงว่า หมอกแล้วทุกคน นั่นแหละเขามันลอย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  แต่ว่าเขามันบัง ไม่ใช่เขามันบัง ต้นไม้มันบังนะ มันเลยไม่เห็น ต้องบอกว่า เนี่ย คนที่อยู่แถวๆ นี้อะ เจ้าของพื้นที่แถวๆ นี้ ต้องบอกว่าคุณโชคดีมากที่คุณมีอะไรที่เป็นธรรมชาติพันนี้ให้ได้เห็นอยู่เลยนะ กระบี่นี่เราไม่ค่อยมีเขาที่แบบว่าเป็นเขาใหญ่ๆ พันนี้ เราไม่ค่อยมีนะทุกคน คือถ้ามันเป็นเขาก็เป็นเขาแบบหน่วยสองหน่วยเล็กๆ ไม่ได้ต่อกันเป็นป่าพันนี้อะ มีแค่เขาแต่ไม่เป็นป่าเขาอะ มันไม่มีป่าเขาอะ มีแต่เขา
เทือก
<laughs> เออ ไอ้นี่ต้องไม่ใช่เขาเลย ต้องเรียกเทือกเขาเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ ด้วยความที่ว่าเขามันมากกัน เขามันมากกันทุกคน เขาก็เลยเรียกเทือกเขา
เขาแบบป่า เขาแบบป่า
เทือกเขาบรรทัด เขาแบบป่าอยู่ในเทือกเขาบรรทัด คือปัญหากระบี่มันไม่มีเทือกเขาอะทุกคน มันมีแค่เขา เขา เขา มันไม่มีเทือกเขาอะ เราก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นบรรยากาศพันนี้นะ เนี่ย ครูย๊ะได้มาเห็นบรรยากาศพันนี้ก็ที่พัทลุงทุกคน เนี่ยแหละสาเหตุที่ต้องหาคนพัทลุง โอ้ อันนาบางปอน
นี่เลย
<laughs> โอเค อ๋อ ตอนนี้เราเข้าแดนตรังแล้วทุกคน ตรงนี้จะเป็นชายแดนนะคะ ชายแดนที่แบ่งระหว่าง นี่ จังหวัดตรัง กับจังหวัดพัทลุงทุกคน